แล้วมันมันมันก็เลยพยายามตลาด
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดสวนสนจ้าทะเลทุกคนนี่ จะบอกว่า บรรยากาศดีมากทุกคน
นี่แต่ข้าวเหนียว
แล้ววันนี้นะ เราไปได้ตัวนี้มาด้วยจ้า ตอนนี้นะชาววังเขาออกเป็นตัวกระท้อนมาเนาะเราอุดหนุนแบรนด์นี้มาเยอะมากทุกคนแต่พอรู้ว่าเขามีกระท้อนแช่อิ่มออกมาเราก็เลยไปตำมาเลยจ้าทุกคน เดี๋ยวจะปักพิกัดในตะกร้าให้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าจะอร่อยขนาดไหนนะจ๊ะทุกคนอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะจ๊ะนี่จ้ะไปตำได้นะตะกร้าเดี๋ยวปักไว้ให้จ้า น่ากินมากได้เยอะมากเลยทุกคน กินแบรนด์นี้มาตลอดนะทุกคนก็เลยแบบว่าอร่อยอ่ะเดี๋ยวมาลองชิมกระท้อนกันนะจ๊ะ แล้วเขามีพริกเกลือแถมมาให้ด้วยนะนี่พริกเกลือ ไม่มีถุงไม่มีถ้วยใส่พริกเกลือเอาจิ้มในถุงนี้แหละ ลมเย็นมากเลยตอนเนี้ย บรรยากาศดี มันจะมันจะฟุ้งใส่ตาไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะทุกคน นี่เลยจ้าชิ้นใหญ่มากเลยค่ะนี่ จิ้มพริกเกลือ น้ำลายไหลใช่ไหม <laughs> น้ำลายไหลใช่ไหมจ๊ะ อืม อร่อยมาก อร่อยมากทุกคนรสชาติกำลังดีเลยโอ๊ยพริกเกลือจะจิ้มใส่ตา อืมลมแรงมากเลยตอนเนี้ย ฝนเพิ่งหยุดตกแล้วอากาศดีมากไม่มีแดดเลยทุกคน อืม อร่อย อืม ได้บรรยากาศสุดๆอร่อยมาก แล้วก็เราชอบกินกระท้อนอยู่แล้วไง เขาทำออกมาต้องรีบไปตำ อืม อร่อยมากจ้า นี่เลยจ้าทุกคน อืม นี่เลย ถุงหนึ่งสี่ร้อยกรัมได้เยอะมากทุกคน ไปหาตำได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวปักตะกร้าพิกัดตะกร้าไว้ให้นะทุกคนตอนนี้ลมแรงมากเดี๋ยวพริกเกลือมันจะฟุ้งใส่ตา อร่อยมาก เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวขออีกคำหนึ่งทุกคน ต้องไม่มีถ้วย นี่เลยค่ะ อืม เออน้ำไม่ได้ อร่อยอร่อย ไม่เผ็ดพี่แมวชิมกระท้อน
ไม่รู้อ่ะมีคนนินทา
พี่แมวชิมกระท้อน
นั่งอยู่ปิดปิดปิดไม่หยุดเลยเนี่ย
ชิมชิมดู
ผมเนี่ย
ถ่ายอยู่ก็
พี่แมวเหมือนกันนินทาพวกเรา
เป็นไง